จ้ะวันนี้ยายพินจะมาทำคลิปเสน่ห์จันทร์ซะหน่อย เพราะว่าเอาน้องๆออกมาอาบน้ำจ้ะ โนลาเบ โนลาเบมาใบน้องเปิดหมดเลยเนี่ยน้องๆของยายพินเนี่ยน้องๆหนูๆทั้งหลายเนี่ยเปิดหมดเลย ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำยายพินแยกไว้ จำไม่ได้หรอกแยกไว้หลายกระถางจัด เอาผ้าไอ้ฟองน้ำมาเช็ดใบเขา ใบเขาเปื้อนหมดเลยจ้ะ ยายพินจะมา ให้ดูความแตกต่างของเสน่ห์จันแดงกับจันแดงกับจันโกเมนจ้ะ แล้วนี้จันหอม จันหอมป่าจันหอมป่าหรือจันดำป่าเออจันดำป่ายายพินก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ อย่างนี้คือจันขาว สวยมากเห็นไหม ทำไมคนเราถึงบ้านเราถึงทำไมไม่นิยมปลูกกันนะ ยายพินให้ดูกันนะ จันขาวนะสวยมากเขาความสวยเขาโดดเด่นนะดูเนี่ย เส้นใบเขาเนี่ย ลายเขา อย่างสวยจ้ะ ยายพินมีเยอะ จันขาวอะนะ จันขาวจันโกเมนเนี่ยมีเยอะ ทำไม เราไม่นิยมปลูกกันเราไปปลูกไม้นอกกันหมด แต่นี่จันขาวนะข้อเสียของเขาว่ามีอยู่อย่างเดียวเขาไม่ชอบน้ำจ้ะเลี้ยงยากอยู่ในบรรดาจันเนี่ยที่จันพื้นๆนะไม่ใช่จันแพงๆนะจันพื้นๆเนี่ย จันขาวยายพินว่าจะเลี้ยงยากกับเขาจ้ะ อันนี้คือใบด่างหรือใบเป็นโรคเนี่ยยังไม่รู้จักเนาะ ยังไม่รู้จัก ยังยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็มีเยอะอยู่เพราะอันเนี้ยสะสมมานาน ไอ้นี่จันขาวมีข้อเสียตรงที่ว่าไงรู้ป่ะเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำอยู่แล้วเนี่ยหอยจ้ะ ที่ยายพินมานะเก็บหอยดูเนี่ยหอยก็มากินเขาหมดจ้ะเนี่ย ถ้าใบไหนแพะกับอย่างอื่นนะจันขาวนะต้องตั้งให้เขาอยู่อย่างนี้เลยนะให้เขาห่างๆกับอะไรถ้าเขาไปแพะอะไรปุ๊บน่ะ หอยจะไต่ขึ้นมากินเลยเนี่ยกินหมดแบบนี้เนี่ยหมดราคาหมดสวยเลยเห็นไหม กินกินเขาจะกินค่อยๆกินกินเลาะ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 จนห้วนจนหมดอะจ้ะ นี่เขาทำท่าจะแตกหน่ออะไรไหมเนี่ย แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีหอยก็จะมากินอีกเนี่ย แตกหน่อแล้วเขาจะแทงหน่อข้างๆออกมาเนี่ยจ้ะ พออายุเขาได้แล้วเนี่ย นี่มันไม่ใช่ประเด็นที่จะมารีวิวให้ดูนะแต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเขามีความสวย แล้วอีเนี้ยจันอันเนี้ยเนี่ย โอ้ย ยายพินขาไม่ดีนะจ๊ะนั่งต้องใช้โต๊ะจ้ะ เดี๋ยวก่อน ต้องหาหลักในการนั่งเดี๋ยวเสน่ห์จันนะมันมีหลายจัน จันดำป่ายายพินซื้อมา แพงอยู่นะเนี่ย นี่จันดำป่า ใบเขาจะเป็นแบบเนี้ย จันดำป่า เขาจะสวยสู้จันดำโบราณไม่ได้ไอ้นี่จันดำโบราณ ใบสวยกิ๊กเลยเนี่ยดูท้องใบเนี่ย จันดำโบราณ สวยจริงจ้ะ แต่อีนี้ นี่จันอะไรเนี่ยอีนี้จันแดงโบราณ เนี่ยยายพินซื้อมาในนามจันแดงโบราณเนี่ยสุดท้ายเป็นจันนาคนะมีเต็มบ้านไปหมดเลย มันไม่ใช่จันแดงโบราณนะ เขาบอกวิธีแยกนะยายพินก็แยกแล้วแต่ฟาร์มอยากได้พลายเห็นแล้วอะ ฟาร์มอยากได้มันบดบังตาบังใจเลยทำให้ไม่สังเกตเขาก็บอกว่าของเขาว่าจันแดงโบราณจันแดงโบราณ ยายพินเลยมีเต็มไปหมดนะ แต่ไม่ใช่หรอกนะมันเป็นจันโกเมนจ้ะ เขาบอกว่าบางตำราก็บอกว่าจันแดงโคนแดงเนี่ยโคนแดงๆก็คือจันแดงเนี่ยให้ดูที่โคน ยายพินก็ดูว่าโคนแดง ตามตำราที่ว่าเนาะ พอมาถึงบ้านแล้วเอามาส่งเข้าไปในกลุ่มเพื่อนๆเพื่อนๆก็ว่าจันโกเมน ให้ดูที่โคน บางตำราก็บอกว่าให้ดูหูใบ หูใบเนี่ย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 แต่หูใบเนี่ยคือจันแดง นี้พอตอนออกใหม่ๆหูใบมันก็ห่างหมดเนี่ยเห็นไหม พอโตหน่อยเขาก็หูใบติดกันเงี้ย ไอ้นี่ ตอนซื้อมาก็อันนี้ซื้อมาจากคนแก่แถวบ้านนี่เขาบอกว่าจันแดงโบราณเขาเลี้ยงมาโอ้โหตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ พอมาเข้าไปในกลุ่มถามอีกก็คือจันโกเมน แต่จันโกเมนมันจะมีข้อดีอยู่อย่างเดียวใบมันจะใหญ่มันวาวสวยมาก ความสวยของเขาเป็นหนึ่งเลยล่ะ อีนี้จันแดงโบราณซื้อมาใหม่ อันนี้ใช่หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะ นี่ซื้อมาใหม่แพงอยู่นะเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย นี่เขาบอกของเขาว่าจันแดงโบราณแท้เนี่ย ดูเงาเนี่ย เขาบอกจันแดงโบราณแท้ต้องใบลีลี ใบลีลีแล้วก็ลอนใบจะเรียบ วิธีสังเกตนะจ๊ะ เนี่ยลอนใบจะไม่นูน ก้านแดงโคนแดงอยู่ มันก็เหมือนกันนะคล้ายกันมากแต่ว่าความหนาของใบจ้ะ จันแดงโบราณน่ะมันจะบางยายพี่รู้สึกว่าใบมันจะบางกว่าจันจันโกเมนนะ จันโกเมนนะใบเขาจะลอนใหญ่เป็นลอนนูนขึ้นมาสวย แต่จันแดงใบจะเรียบไม่มีรอนใบ นี่ตอนซื้อก็อย่างว่าเนี่ยความอยากได้นะจ๊ะยายพินก็จับแล้วก็ว่ามันไม่ใช่จันโบราณไอเนี่ยไอนี้คือจันโบราณจันแดงโบราณโคนแดงใบก็ลีลีอยู่ นี่พอมาเทียบกับอันนี้แล้วโอ้มันก็คือโกเมนก็เลยซื้อโกเมนมาเต็มบ้านเลยจ้ะเนี่ย นี่ก็เลยสังเกตใหม่ให้เพื่อนๆช่างตั้งตั้งตั้งข้อสังเกตสันนิษฐานกันใหม่เลยนะจ๊ะ วิธีการดูรอนใบอะ รอนใบจันจันแดงโบราณรอนใบจะเรียบเลยเนี่ยนะ ไม่มีนูนนะจ๊ะ ลองไปเทียบชิดๆเนี่ย เทียบติดๆกันเลยลักษณะใบอะ จันแดงโบราณใบมันจะลีลีมันจะเนี่ยปลายมันจะแหลม นี่ก็จันโกเมนใบจะกลมเงี้ย แต่ความสวยไม่หนีกันเลยจ้ะ จากตายายพินยายพินว่าจันโกเมนจะสวยฝ่าจ้ะความเงางามของใบนะ มาอีนี้ สรุปที่จันอันนี้จันนาคเนี่ยนะ จันนาคเนี่ย สังเกตง่ายจ้ะ ดูใบเขาเวลาใบเขาแก่แล้วเนี่ยดูเนี่ย นี่ยังแก่ไม่เต็มที่นะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยจะใบเขาเนี่ยจันนาค เพื่อน ใต้ใบนี่เงางามสวยสีเนี่ย ยิ่งแก่ใบใบเหลืองกับใบเขียวก็จะสีเดียวกันเลยจ้ะ ไอ้จะว่าใบเหลืองกับใบเขียว หน้าใบกับหลังใบอะท้องใบอะดูเนี่ย มันวาวสวยมากจ้ะ แล้วถามว่ายายพินทำไมต้องมาพูด มาพูดเรื่องจันทร์เสน่ห์จันทร์ ทำไม ทำไมซานาดูอ่ะเนี่ยไม้ไม้ต่างประเทศเนี่ยไม้เนี้ยพวกนี้ถึงแพงมากเลย เนี่ยนะเขาบอกเป็นไม้ฟอกอากาศยายพินก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเขาว่าฟอกอากาศมันคือยังไงเนาะ เนี่ย แต่เขาก็มีความสวยอยู่นะ แล้วทำไมไม้ไทยพวกจันหอมพวกอะไรไทยเนี่ยมันฟอกอากาศได้ไหม ยายพินก็ไม่รู้เนาะยายพินก็ไม่ไม่เก่งเรื่องต้นไม้เนาะ แต่แล้วทำไมคนเราไม่ค่อยนิยมปลูกกันไม้ไทยสวยๆเนี่ยยิ่งเสน่ห์จันขาวเนี่ยเพื่อนๆเขามีกลิ่นหอมนะเนี่ย ถ้าเราไปจับไปโดนเขาเนี่ยหอมมากจ้ะ หอมชื่นใจเนี่ยเนี่ยแค่ยี่ใบอย่างเงี้ยนะหอมหอม หอมหอมชื่นใจจ้ะ หอมเย็นเย็น หอมชวนดมมาจ้ะ ทำไม ทำไมเราคนไทยด้วยกันทำไมไม่หันมาปลูกไม้ไทยกันบ้างเนี่ย ยายพินก็อยากจะรณรงค์นะจ๊ะเสน่ห์จันทร์เราเนี่ย ราคาก็จับต้องได้จ้ะไม่แพงมากแต่คนไม่ค่อยปลูกกันเนาะ หันไปปลูกอะไรกันหมดนะ ยายพินนึกบอกอยากให้มาเล่นไม้ไทยกันบ้างจ้ะไม้ไทยไม้โบราณเนี่ยจ้ะ เนี่ยสวยๆหอมๆเนี่ย ต้องหอมจริงจ้ะหอยเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย ราคาก็ไม่แพงนะจ๊ะยายพินมีเยอะมากเป็นดงเลยจ้ะบ้านยายพินเนี่ย เพราะความคิดว่ามันเป็นจันแดงจันแดงยายพินก็เลยซื้อมาซื้อมา แต่พอเอามาเทียบแล้วก็ คือจันโกเมนทั้งหมดจ้ะแต่เนี้ยคิดว่าเป็นจันแดงแท้เนี่ย พอดูแล้วเข้าตำราหมดเลยจ้ะนี่เขายังอ่อนอยู่โคนก็เลยไม่แดงมากจ้ะ เขาบอกต้องให้แก่ก่อนแล้ววิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยจ้ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ยายพินหั่นจันดำไว้เนี่ย ยายพินซื้อจันดำมาต้นหนึ่งนะแล้วยายพินก็ ค่อยๆเลาะโคนอะโคนเขานะเฉือนโคนเขาออกแล้วก็มาหั่นเนี่ย ได้สองต้นแล้วเนี่ย วันนั้นยายพินหั่นไว้หกแว่นจำได้หกแว่นก็ได้ไปหกต้นไอ้หกแว่นก็ได้สิบสองต้นแล้วเนี่ย นี่ได้สองต้นแล้วเนี่ย วิธีขยายพันธุ์เขาบางทีเขาก็แตกออกมาข้างๆเลยนะเราก็ค่อยๆเลาะเอาเนี่ย เขาจะแตกแบบนี้นะจ๊ะเนี่ย แทงหน่อออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เราเลี้ยงให้เขาโตอีกหน่อยแล้วเราก็ค่อยๆเลาะเขามาเนี่ยเขาเริ่มแตกแล้วเพราะโคนเขาใหญ่เนี่ย ยายพินจะลงกระถางใหญ่ซะหน่อย เว้ยโดนหักเลย เดี๋ยวหอยกินอีกเนี่ยพอเราหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้ยจัด นี่ไง อยู่ตรงไหนอีกสองต้นก็ไม่รู้ อีกอีกสี่กระถางยายพินจำได้ว่าทำไว้หกกระถางนะ หกกระป๋องอย่างเงี้ย วิธีการก็คือเนี่ย เอามาหั่นแบบนี้อีนี่จันหอมนะเนี่ย เนี่ยเรามาหั่นแบบนี้เนี่ยแล้วพอหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ไปล้างน้ำปูนแล้วเขาก็จะแยกขึ้นมา แยกเขี้ยวใช่ไหมเนี่ย ทีนี้เราก็เอาลงกระป๋องได้แล้วเนี่ย ไม่ยากเลยจ้ะ ที่ขยายพันธุ์เขา เรามาเลี้ยงเขาเป็นไม้ฟอกอากาศได้ไหม ยายพินก็ยังไม่รู้นะผู้รู้ช่วยตอบหน่อยสิ ว่าไม้พวกนี้ฟอกอากาศได้ไหมเนี่ยดูเนี่ย แค่ตัดเป็นท่อนๆเฉยๆเขาก็งอกรากแล้วจ้ะ ไม่แพงจ้ะเนี่ย นี่คือจันหอม เขาพร้อมแตกรากแล้วเนี่ย แต่ยายพินยังหัดผิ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 ดวิธีอยู่นะเนี่ย ถ้าหั่นถูกวิธีก็ต้องหั่นฝานฝานอย่างบ้านยายพินเขาเรียกขวานบวบจ้ะ ฉลับแคะเอาแต่ตามันออกเนี่ยนี่ให้ยายพินหั่นอย่างเงี้ยมัน มันโดนตามันเนี่ยยายพินหั่นไม่เป็นเนี่ย พลาดไปหน่อยนึง เหลือตาเดียวเองทำตาบอดหมดเลยยายพินหั่นซะ หั่นโดนอันนี้เขาเสียเลยเห็นไหม เริ่มงอกเยอะแล้วเนี่ย สวยงามแล้ว ก็ได้สองต้นสามต้นเลยแม่ก็แตกนะจ๊ะ ดีจังเลย ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจ้ะ เสน่ห์จันทร์ไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเช็ดใบเขาให้หมดก่อน ยังไม่เสร็จดี ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำกระเด็นใส่ทรายกระเด็นใส่หมดเลย ยายพินว่าการที่ใบขี้ดินเปิดต้นไม้อะถ้าเราไม่เอาออกเขาก็คงจะหนักกันอะไรเงี้ยเหมือนเหล้าตัวเปื้อนตัวเปื้อนเนี่ยจ้ะ ก็จะไม่สบายตัวจ้ะยายพินก็จะดูแลเขาอย่างดี ยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ